สวัสดีครับ อ่า เวลานี้ก็เป็นเวลายามแลงนะครับเนาะพอไหวก็มาอยู่ที่ปู่คำย่าทรัพย์มื้อนี้มาขอโชคขอลาภที่ปู่คำย่าทรัพย์ต่อเด้อครับเด้อ อ่าเพราะว่าอ่างวดก่อนนี่มากะหมอคิมเพิ่นก็จุดได้เจ็ดเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ อ่าเจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นก็สิซื้อขึ้นซื้อลงซื้อสองตัวแน่เพิ่นก็สิได้อยู่เนาะครับเนาะหมอคิมเพิ่นเคยได้ตลอดเด้อครับ อ่ามื้อนี้มาตามต่อเด้อครับเด้อ อ่าแต่ว่าพอไหวมาหมดงวดก่อนมาจุดธูปบ่ได้เนาะครับเนาะ อืมจุดธูปบ่ได้ อ่างวดนี้มาตามต่อครับไปสิพาเข้าไป เบิง ปู่คำย่าทรัพย์ครับ ลาติไปเอ่อพอพอไหวมานี่ก็ อ่าเห็นเพิ่นจุดธูปไว้เลยนะครับ ไปเบิงแล้วครับเห็นเพิ่นจุดธูปไว้แล้วครับ อ่าเพิ่นจุดธูปไว้ก่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นยากบรรยากาศทางเข้ามาครับทางเข้ามาบัตรนะครับเนาะเออทางเข้ามา ปู่คำย่าทรัพย์อ่าแล้วก็มีผู้ว่าจุดธูปไว้แล้วครับจุดที่มันจุดวังวันพระนะครับวังแรมแปดค่ำแล้วครับ ก็เพิ่นว่าจุดไว้แล้วพอไว้ก็สิบ่ได้จุดนะครับเด้อสิได้เอาเอาเลขธูปที่เพิ่นจุดแล้วไว้ไว้ครับเนาะแต่ว่าเฮาสิย่างไปหาก่อนครับ ย่างไปหาตำอ่ะเดี๋ยวพอไว้ให้เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งคร่าวๆก่อนครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจุดไว้อีหลีนี่ นี่ครับเลขธูปเพิ่นจุดไว้เด้อนะครับเด้อ แต่ว่าตัวใดก็เฮาค่อยไปเบิ่งทีหลังเนาะแต่ว่าสิพาไปสิพาไปเบิ่ง อ่า น้ำ น้ำกับยาครับองค์ยาครับองค์ยาอันนี้คือองค์ยาครับนี่ นี่องค์ยาเด้อครับเด้อ ยาคำเฮานะครับเนาะ เบิ่งว่าเพื่อเฮาสิได้เลขตัวใด อ่ากลับไปลูบแป้งนะครับ ลูบแป้งเอาเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใดเฮาได้ตัวใดแล้วเฮาค่อยสิ อ่า ไปเอา ใส่กันครับ อ่าเลข เลขธูปครับเลขธูปมีผู้ผู้จุดเอาไว้แล้วนะครับเนาะ เอาพอยมาเห็นมองขีมังหยอดนี่ครับ ขีมังหยอดนี่ว่ามันสองหานะครับแม่นบ่ครับ เลขสองหาเลยครับขีมังหยอดนี่ นี่ครับ ขาวขาวนี่เลขสองนี่เลขหาครับ เลขสองเลขหานะครับเนาะ เอาเอาเอาเลขขีมังหยอดใส่น้ำเนาะครับเนาะ อ่าสองหา อ่าสองหาหาสอง ขีมังหยอดใส่พร้อมเลย เอา เอาที่ขีมังหยอดใส่เนาะครับเนาะเพราะว่าไม่แห้งหยอดมันเห็ดห้างมันออกไปแล้วครับแต่ว่ามีห้อยคนลูกแปลงไว้ มันเป็นเลขสองหาอยู่หันครับ เห็นชัดได้ครับเห็นชัดอยู่เอา ย่างเบิ่งครับบัดนี้ มองลูกแป้งมองเพิ่นลูบแป้งไว้เนาะครับ เอาน้ำเพิ่นลูบแป้งไว้ก็เอา อืม ค่าเห็นตัวดีน้ำเพิ่นลูบแป้งเป็นตัวโคโลบักง่ายๆเขาก็เอาหลดแล้วนะครับเนาะ แต่ว่า อัน เขาสิได้ตัวใดเนาะ นี่อันนี้ลูกหลานเพิ่นครับเพิ่นว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นครับเอาขึ้นมาให้เพิ่น เพิ่นมาเขาส่ง คนส่งเพิ่นมาเขาเนาะลูกเป็นหลาน เขาก็เอาไว้ให้เพิ่นนะครับเอาขึ้นมา เพิ่นนำตามดูครับไป ตามดูพลอย ไปลูบแป้งนะครับ โอ้ ตัวนี้คือตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวมาเห็นนี่ไหม เห็นตัวใดครับ เห็นบ่เป็นตัวใด แต่เดี๋ยวไม่ไก่พอไว้เดี๋ยวเห็นเป็นแปด แปดห้าครับ เดี๋ยวถ้าเป็นแปดห้าเด้อ ไปไกลๆเมื่อกี้นี่ เหลือพอเห็นปั๊บก็ไปไกลๆพอเห็นซ้ำ เนี่ยมันอยู่ไกลๆเห็นห้าแปดแปดห้า เห็นเห็นบ่ครับ ตัวสุดท้ายคือศูนย์เห็นเนาะเบิ่งในกล่องคือศูนย์เนี่ยไกลๆ ขีดดำๆขึ้นหนึ่งแต่ว่า เจ็ดหนึ่งวะโอ้ <laughs> เอ้า ลงเป็นลายก็เห็นลายแล้วครับเนาะ เอาเบิ่งลูกแปลงนะครับเด้อ ลูกแปลงพอไว้ลูกใบนี่ครับ พอไว้มันลูกแปลงหันเนาะ เห็นได้ตัวใดบ่ลองดู ตัวใดบัดนี่ เอา เบิ่งนะครับ เอ้า เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้ซี่ก่อน ชัดเลยเมื่อกี้นี่ ไปเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ โอ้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  โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วครับ เห็นเลขหาครับนี่ นี่ครับเลขหา เลขหานะครับด้วยเห็นหาตัวหนึ่งแล้ว เห็นหาตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ ก็ที่มีหาตัวเดียวแหละ โอ้สามนี่เดี๋ยวครับสามครับ อันนี้สามครับนี่ สาม นี่หาครับ อันนี้สามนี่หานะครับเด้อ แมนบ่ครับเห็นบ่ครับนี่สามนี่หา เพราะว่าว่าเพราะว่าว่าแมนอยู่เด้ สามหา อืม คือเลขขี่มันหยอดก็เห็นเป็นสองหาเอานี่สามหาเนี่ยนี่นี่ อันนี้บ่หนึ่งเจ็ดแปดบ่นี่ หนึ่งเจ็ดแปดบ่คืออย่างไรคือคือหลายแต่เลขนี่ศูนย์ห้า มันเว้ยมาเลขหลายหลายเนาะ นี่ศูนย์อันนี้ห้า อืม อันนี้สาม แม่นบ่สามสัตว์บ่ละบัดนี้ อันนี้ห้า เลขมาหลายเถอะครับ ว่างั้นว่าหันเห็นเป็นสามห้าบัดนี้เห็นเป็นหลายหลาย อันนี้ก็เห็นเป็นสามอยู่แล้วนี่ อันนี้ก็สามเนาะครับเนาะ สาม ห้า หลายไปเรื่อยเป็นเลขไหม อืม หลายเถอะครับจะเอาตัวใดเลยฮะ <laughs> มันหลายหลายเนาะเอาว่าถือเดี๋ยวมันหลายหลายก็ได้ เอา เอามันสามหาหาสามเนี่ยเนาะครับเนาะ ไปใช้ระบาดเลขสามหาหาสาม หายไปอีกแล้ว อุ้ยเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับขั้นมักกระไดขั้นมามักกะพานนะครับเด้อ พอเห็นเป็นสะพานนะครับไปเข้าไปเบิ้งเลขธูปครับ เอาเลขธูปดีกว่าชัดๆพุ่นนะว่าได้แปลยาก ว่าได้แปลยาก อันนี้ก็ว่าได้แปลหรอกว่านี่ก็เห็นชัดอยู่นี่เลขหานี่ครับ นี่เลขหานี่ก็ชัดอยู่ครับเนาะ เลขสามมันก็ชัดอยู่เลขหาก็ชัดอยู่ ว่าได้แปลยากหรอกอันนี้ก็ได้ เห็นเป็นสามหาหาสามเหมือนกันอยู่นะครับเนาะ นั่นแม่นแม่นละครับแม่นละไปเบิ่งเลขธูปต่อครับบัดนี้เฮา เลขธูปต่อ เอาครับเลขธูปดีนะครับเด้อ เลขธูปเห็นเป็นสามสี่นะครับเด้อสามสี่สาม อ่าสามตัวสามสี่สาม แล้วก็เลขเอ่อ รูปแป้งก็เห็นสามหาเนาะครับเนาะ เลขอันขีมังหยอดเห็นสองหาครับเนาะ เห็นแต่อยู่นี่ละสองหาหา หาหาสามสามหา อ่า อันตัวข้างล่างนี่คือเลขหาเนาะครับเนาะ สามสี่หาบ่ครับตัวข้างล่างนี่ ว่ามันสามบ่ครับ แอนบ่ สามสี่หาครับกันเนาะโอ้เลขสามสี่หาเลขเลี่ยงตัวครับนี่ เลขเลี่ยงเลขเลี่ยง เพราะไว้มันว่ามันสามสี่สาม เห็นคือบ่อยบ่ครับ คันเลขสองข้างล่างหันเป็นเห็นแต่หัวอันว่าเป็นเลขสองนะครับเด้อนะ มันเป็นสี่ตัวเป็นเลขอยู่เลขถูกเพิ่นเพิ่นจุดไว้นะครับเด้อพอไว้บ่ได้จุดนี่ อ่าเพิ่นมาจุดไว้เองครับเพราะว่าพอไว้มากก็เห็นสี่รถเนาะก็เอามาเอาตามนี้รถ ที่ที่จริงตั้งใจว่าสิจุดคุยกันอยู่ครับบัดนี้มาเห็นเพิ่นจุดไว้ก็เอาตามเพิ่นจุดไว้เลย อ่าเลขรูปแป้งก็ได้ อ่าสามหานะครับเนาะ สามหาหาสามเลขขีมหยอดก็เห็นสองหาครับ อืม แล้วก็มาเลขทูบนี่ก็ได้สามสี่หา หรือสามสี่สามนี่นะครับเนาะ เอา เอาได้ตัวนี้แหละครับเอาเอาตัวนี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อให้เป็นกำลังใจพ่อไว้แน่ ไว้ที่พาไปหาตัวดีๆมาให้ครับ เอา อันนี้เป็นเลขธูปนะครับเนาะ เพิ่นจุดเพิ่นจุดไว้ว่าแปดคำแหละครับถ้าแม่นจุดนี่ก็แม่นที่หมอคิมนะครับมาจุดไว้เพราะว่าหมอคิมเคยได้ครับ เพิ่นจุดธูปได้นี่ได้ตลอดได้หมอคิม เลขหาบมาสองเที่ยวแล้วเพิ่นจุด เลขหาบมาสองเที่ยวแล้วเจ็ดเก้าเจ็ดงวดก่อนเนี่ยก็เนาะ งวดมางวดเมื่อกี้นี่ก็เจ็ดเก้าเจ็ดอีกแล้วจุดธูปนะครับเนาะ แล้วก็ซื้อก็ซื้อได้ หลายอยู่ครับถึงหลายแสนอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีเงินลงทุนหลายหมื่นเนาะเพิ่นก็ได้หลายแสนคือว่านล่ะเฮาบ่มีเงินเฮามีตามหน่อยเนาะครับเนาะเอาตามหน่อยเนาะครับเนาะตัดเหรียญสองตัวเอาเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภกับทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ขอให้เฮ็ดให้เป็นแนวทาง เอาไปพิจารณาเมืองครับมักกะ ตามบ่มักกะผ่านนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับที่ปูคำยาสับเด้อครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ